สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้มาพบกับช่องบอนสีคนบ้าบอนอีกแล้ว มื้อนี้ก็จะมา ฟุเนี่ย แยกบอนสีน้อย เนี่ย บอนสีน้อยที่ข้อยได้แบะหัวมันออกไว้นั่นเนี่ย แบะหัวมันออกไว้ แล้วก็อบไว้ประมาณสองเดือน เนี่ย คือต้นส่ำนี้แล้วก็สิได้แยกลงกระถาง แต่ว่าข้อยมันงบน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้เอานี่ แก้วพลาสติก เพราะว่าจั่งซี้อะมันแพง มัน โอ้ ราคาสามบาท แล้วก็ขาดตลาดช่วงนี้ ข้อยย่างออกไปร้านค้าก็บ่มี เนี่ย เลยได้เอาแก้วมาแล้วก็เจาะรูข้างล่าง ให้มันเป็นเวิ้งเลยเนี่ย ให้มันเป็นเวิ้งที่ให้น้ำมันเซาะเข้าได้ ให้มันเซาะเข้าได้ บัดยามนั้นเราจั่งสิบ่ได้รด แล้วเราก็เอาบอนน้อยใส่ แล้วก็เอาไปลง ลงตู้อบ ตู้อบของเรา ก็สิบ่ฮอดเจ็ดมื้อพี่น้อง เจ็ดมื้อ แล้วก็มันสิใหญ่ไว เพราะว่าตู้อบของข้อยเนี่ย ข้อย modify หรือข้อยดัดแปลงมานี่ แค่เจ็ดมื้อใหญ่ก่อนสิบเท่าครับ บ่เชื่อท่าเบิ่งเด้อ เจ็ดมื้อกดติดตามไว้ กดติดตามไว้ เนี่ย กดติดตามข้อยไว้ เดี๋ยวข้อยเอามาให้เบิ่งอีก อีกเจ็ดมื้อข้อยได้มาให้เบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด โอเคบ่ งั้นเรามาแยกกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แบบเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวสิเอามาแยกบอน บอนสีลงโถเลย โอเคนะครับเด้อ นี่กับดิน ดินข้อยปรุงไว้นะ นี่ ดินสูตรข้อย ก็สูตรบ่ลับนะครับเด้อ เดี๋ยวข้อยสิบอกเด้อ มีขี้งัวขี้ควาย ขี้งัวขี้ควายสด ใส่น้อยเดียวนั่นแหม เพราะมัน มันเป็นกรด เพราะบอนสีมันบ่ค่อยมักกรดปานใดนะ เดี๋ยวข้อยสิมาบอกสูตรอีกในคลิปต่อไป แต่ว่ากดติดตามไว้ โอเคบ่ งั้นเดี๋ยวข้อยไปแยกเลย บาย ที่ไม่แยกเลยเด้อครับเอามาเบิ่ง วิธีการแยกเขาก็สิ เขาก็สิเลือกเนี่ย เลือกต้นที่มัน มีสามส่วนแล้วมันจั่งสิรอดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ สามส่วน มี มีราก ราก มีรากแล้วก็ มีลำต้นมันนะ ลำต้นแล้วก็ใบ มันได้ครบสามส่วนถ้าบ่มีใบมันก็สิ รอดยากเนาะครับพี่น้องเพื่อจะให้มันได้ไปไปสังเคราะห์แสงนะเนี่ย มีรากอันนี้คือ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กับเฮาลงดินเหนียว เตรียมไว้ เนี่ยโอเคเนาะ เจาะลงเลย ยัดลง ก็ ที่ไปอนุบาลอีกประมาณ เดือนหนึ่งจั่งที่ไปแยกกระถางเนาะพี่น้องเนาะมันสิใหญ่ ไปแยกกระถางแต่ว่านี่ให้มัน มันแข็งแรงไปก่อนเนี่ย จะไปเสียแล้วก็จะไปเข้าตู้อบเนาะไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ที่เป็นบอน บอนสีอิหยังบุ เบิ่งบ่ทันออกมันน้อย มันน้อยอยู่ นะครับเนาะ แต่กระแสบอนสีตอนนี้ก็เงียบเงียบเงียบแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สิเหลือแต่ คน คนที่ใจฮักคนที่มักบอนสี อืม แต่ ของผมมันก็สิใหญ่หลายแล้วพวก ชายชลพวกนางไหมพวกอัน อิหยังเกาะเขาเอิ้น หลายแนว ก็ว่าที่ เห็นอิหยังเกาะอ่าอีพิมรี่พายนะมันเฮ็ดกล่องสุ่มข้อยก็สิเฮ็ดบอนสุ่มคือกันเด้อ ที่มีคนเอาบ่เอาจัก ร้อยห้าสิบอะ พวกชายชลพวกหยังก็คะไปเลย เนี่ยพวกหมู่เสีย บ่รู้นะครับว่ามันเป็นอิหยังตอนน้อยที่เอาใส่จั่งซี้ปึ๊บแล้วก็ให้วัยรุ่นเอานะให้มันใหญ่เอา ก็คุ้มนะก็เอาแค่ร้อยห้าสิบมั้ง ผู้ใดได้ ก็คุ้มทุกต้นนะครับ ก็มีหกลงมีหยังพวกเนี้ยว่าที่เฮ็ดนะ คันผู้ใดสนใจก็ ว่ามันโอเคก็คอมเมนต์มาไว้นะครับ คันคนคอมเมนต์หลายก็สิโอเคอยากลองเบิ่งเนาะ กล่องสุ่มบอนสี คือบ่ ถ้าเขา ถ้าเขากล่องสุ่มกล่องละเท่าไหร่ กล่องละแสนบ่พอสิบนาทีก็หมด อันนี้กล่องสุ่มบอนสี อืม ปานเรือ อิหยังอะปานเรือ เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าเนาะ อันนี้ก็ อีกมา อีกชุดหนึ่งชุดชุดที่เอาลงเที่ยวมาหันจะเอาออกไปอนุบาล ผมไล่เป็นขวบแล้วก็ ขวบที่สามแล้วครับเนาะ พร้อมขายตัวละ ห้าหกสิบบาทห้าสิบบาทแล้วมีคนมาเอาแล้วมาเอาหลายแล้ว แต่ช่วงนี้บอนมันก็จะบ่งามแหน่เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวใบมันก็สิหดเนาะครับ ใบมันหดลงหัว คนบ่รู้ว่ามันตาย อืม อุ้ยอันนี้แดงมันติดมาแล้ว อืม ของสุ่มบอนสี คือบ่เนาะพี่น้องเนาะลอง คิด คิดว่าดีบ่ กล่องสุ่มบอนสี อืม แต่ว่าราคาบ่แพงเนี่ยเอาร้อยห้าสิบไปเลย บางอันก็ให้ห้าต้นหกต้นไปเลย แถมแจกแถมไปเลยเอาช่วงนี้เอา คันคนมักอีหลีเอา ห้าต้นหกต้นโอ้ มันใหญ่ขึ้นมาได้สองเดือนก็ต้นละ คันแม่นจั่งหกต้นก็ต้นละ สองร้อยแล้วเอา แต่อีกสามต้นสามต้นเป็นโอ้คุ้มเอาแค่ร้อยห้าสิบ บ่มีอยู่ไสหาได้นอกจากช่อง บอนสีคนบ้าบอนเด้อพี่น้องเดี๋ยวลองติดตามเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ ว่าที่ไปเฮ็ดไปจั่งใด มันจั่งสิโอเคเนาะ นี่ครับ นี่เป็นนี่ละก็สิประมาณนี้ เนี่ยโอ้ย แต่ราคามัน เดี๋ยวที่ไปเช็คราคาให้ประมาณวันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์เราได้ไปเช็คราคาที่ตลาดตลาดน้ำถนนน่ะว่า ราคาที่ประมาณไหนแล้ว ตลาดน้ำถนน ว่าเขาขายได้บ่ช่วงนี้ แต่ก็ดีที่ผมว่านะ พวกแพงๆพวกแพงๆก็เหลืออยู่น้อยๆผมก็ได้ไปจับบ่ายได้นะคนบ่มีเงินนะแต่คนมัก อืม เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เอาลง เนี่ย เอาลง เอาลงตู้ เอาลงตู้อบ เอาลงตู้อบนี่ประมาณ ประมาณได้ จักมื้อบ่ะ ประมาณเจ็ดมื้อ ประมาณเจ็ดมื้อก็ที่ ใหญ่แล้วก็ที่ออกไปอนุบาลขวบที่สองแล้วครับพี่น้องเนาะ ลองไหม ตามมาเบิ่ง โอ้ยถ่ายอยู่คนเดียว เดี๋ยวแป๊บนึง ครับ เนี่ยตู้อบผม โมดิฟายจากจานโอ แล้วก็เอาลงเลย อันนี้หิน หินประดับปลาไป ตอนเลี้ยงปลาเนี่ยจะมีไฟนะครับไฟอบ เนี่ยต้องมีไฟอบเนาะ ไฟอบเลี้ยงใจหน่อยครับพี่น้อง ไฟอบ โอเค จั่งใดก็ฝาก กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งไว้แล้วก็ ท่าเบิ่ง กล่องสุ่มบอนสีผมนะครับนะ ว่าสิไปได้บ่ ก็ เอาบ่แพงเนาะ เอาจักร้อยห้าสิบแล้วก็แถมไปแจกไป ตีได้ต้นหยังก็ช่างมัน ชายชลต้นละพันสองพันก็ช่างมัน แต่ว่าให้ คนที่ติดตามผมได้มีความสุข เนี่ย คุ้ม ทุกต้น โอเคนะครับนะ ไปแล้วครับ